เหมือนเขาก็ไม่ดันมาเพราะเขารู้ไงรู้รู้อยู่แล้วไงว่าเขาดันมาเขาก็เสียเปรียบ เราดันไปเราก็เสียเปรียบต่างคนต่างไม่ยอมอ่ะอยู่ที่ว่าใครจะใจร้อนแล้วตอนนี้
บอกแล้วให้ห้อยหลงคุกปู่เฮง
ไม่ต้องรีบ
ปืนแม่งเล่นยาว
แพทนี้ใครใจเย็นกว่าได้เปรียบไปเนาะ
เน้นเน้นกลางไฟอย่างเดียวอ่ะแล้วก็ไม่ต้องตามอ่ะตามไปก็หลุดอ่ะ
ระหว่างมันตรงกลางตรงกลางไหมหรือว่ายังไม่ได้ ที่เขาล้มอ่ะ
ไม่รู้อันนี้ผม
เออเมื่อไหร่จะได้ตีวะเนี่ย
เริ่มเริ่มเริ่ม
เตรียมนะเตรียมนะเขาเขาใกล้มาแล้วเขาใกล้มาแล้วนะเขาใกล้มาแล้วนะ
จริงอ่ะ
เอาเอาดีดีได้แล้วระยะระยะ
ยิงได้กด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 
กดไปเลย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 
กดตัวเกี่ยวเกี่ยวตัว
กดเยอะอะไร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 
ใครใครยิงกู
เฮ้ยมาเตรียมนะเว้ยเตรียมเตรียมนะเว้ย
อ๋อจังหวะนี้ลุงเข้าไปแล้ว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 
ดึงศพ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 มาดึงศพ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 มาคนคนบวกคนบวกคนบวก
อย่าผมเล่นเอา
ชุบได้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 
ดึงศพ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 
เลี้ยวเลี้ยว
ตายไอ้เหี้ย
เลี้ยว
สามสามสาม
พี่ริวตามปิดไม้ตามหน่อยพี่ริวตามหน่อยพี่ริวตามหน่อย
โอ้โดนออกไกลเลยเฮีย
ดึงศพมาดึงศพมาอย่าไหลอย่าไหลขึ้นบน
สวยเพื่อนมาเพื่อนมา
พี่ริวเล่นต่อเลยพี่ริวเล่นต่อเลย
เอาศพไปก่อนดิ
สวยหมาละไอ้เหี้ยกลางไฟไหวอยู่ โดนไม้อะไรไม่รู้เว้ยเมื่อกี้ โอ้ยบอกโดนอีกแล้ววะเนี่ย เอาดี เขาดึงศพไวครับเขาดึงศพไวมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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  โอ้ โหย หมดสิทธิ์เล่นมานี่ เขาก่อนมีสิทธิ์โดนโดนหิ้วไปแล้วโอ้โหโดนหิ้วแล้วยาวเลยอะชีวิตเดียวอะรู้เรื่อง แบบตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดได้นี่เพราะว่าอยู่อะเป็นอันนี้แม่งแบบ คือเราตายปุ๊บเราไปเลยอะ ไหวปะวะเฮ้ยไหวอยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าทะลุมาได้อยู่ เฮ้ยลุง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  ไอ้ลุงมาลุงมาไอ้ลุงเห็นกูปะวะ โอ้โหลุงโดนซ้ำ ทะลุปะ แม่งวะ เหมือนจะเหมือนจะพยายามทะลุมามาอยู่นะ ลุงเอาลุงลุงลุงเอาลุงลุง เฮ้ยมาว่ะเอาว่ะจุ่มว่ะเอาว่ะจุ่มว่ะจุ่มว่ะเอาว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เกินหมดเกินหมดแบบนี้เกินหมดแบบนี้เกินหมด ลุงเอาให้ลุงเอาให้ลุงเอาให้ ที่ลุงล้ม มาละเพื่อนจะเห็นเราปะวะ ขอตื่นไปเล่นด้วยได้ไหมฮัลโหล มันต้องมีสักคนหนึ่งที่แบบเห็นแล้วว่าว่าเพื่อนเราโดนเอาศพออกมาตรงเนี้ย มึงต้องเห็นแล้วเว้ย เนี่ยมันมันทะลุแค่เนี้ยทะลุแค่นี้ก็ไหวแล้วเห็นปะ ต้องใหญ่เขามีบ้านอ่ะจบเลย ชนะละ อืมไอ้เหี้ยแต่เพื่อนตื่นกูไม่ตื่น แล้วทำไมต้องเป็นกูด้วยที่โดนเอาศพออกมาเนี่ย พี่เห็นในพี่ลงไปช่วยไหมเดี๋ยวเอาตัวไอ้มินลงไปเออลงลงลงมาชุบหน่อยได้ไหมเฮ้ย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  เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่กูอยู่นี่ กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ไม่ใช่อาวุธนะ
เห็นกูวะ เฮ้ยนี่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 
เอาจะเอาน้ำมันราดเลยเหรอ อ๋อลาดลาดศพเพื่อนแล้วเผาทิ้งไปเลยหนองฟานไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อันแน่พี่รีซอร์ไม่เล่นเหรอไฟนี้
โอ้โหพี่
กูได้สองศพนะกูได้สองศพ
นอนนะ
พี่รีซอร์ไม่เล่นเหรอ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
วันนี้เขาพี่ตา
หายคนหนึ่ง
เฮ้ย
เงียบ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 
ไม่ได้เล่นเลยโอ้ ตื่นมาเขาจบละ
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเขามีคนตอมอมาพี่เขามีคนตอมอมา
นะครับ
ไปทางนั้นออก
อ๋อบอกจบแล้วโอเค
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่าโดยที่ซอยังไม่ทำอะไรเลย
จัดได้ตีคนเดียวจัดได้ตีคนเดียว
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเราอีกคนไปไหนอ่ะ
เพื่อนหายหนึ่งนะเพื่อนหายหนึ่งนะ
แคสป่าวะมีคนแคสป่าวะ พี่เจอยู่ไหนพี่
สวย ผมไม่ผมผมเข้าได้ท้ายเลยนะเดี๋ยวไม่ได้เล่น
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มาเติมกระสุนไหมเอากระสุนไหมมีกระสุนไหม
กูเราเข้าได้ท้ายไฟอ่ะ
มีกระสุนเก่าอยู่มีกระสุนเก่าอยู่ไม่มา